สวัสดีครับ ในเวลานี้หนึ่งในชาติที่มีเกมรุกน่ากลัวที่สุดในโลก ยังไงก็คงจะหนีไม่พ้นทีมอันดับที่สองของโลกในเวลานี้อย่างทัพทีมชาติเบลเยียม ที่มีเควิน เดอบรอยน์เป็นหัวเรือนำทัพ โดยในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาทีมชาติเบลเยียมนั้นสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ และก็คว้าอันดับที่สามไปได้ในท้ายที่สุด โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้าแนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียม ซึ่งมันจะมีใครมั่งและจะโหดขนาดไหน ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง ยูฟ่า ทู ยู ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ ยูฟ่า ทู ยู สนใจแอดไลน์ไปที่ แอท ยูฟ่า ทู ยู ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยแนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียมคนแรกได้แก่ ดิสเมอร์เทน แนวรุกจอมเก๋าวัย สามสิบห้า ปี จากสโมสรกาลาตาซาราย โดยเมอร์เทนนั้นเขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเอ็ด และต่อมาหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับนาโปลีในปี สองพันสิบสาม และสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ดิสเมอร์เทนก็กลายมาเป็นแนวรุกคนสำคัญของทีมชาติเบลเยียมในทันที ซึ่งเมอร์เทนนั้นผ่านศึกฟุตบอลโลกกับเบลเยียมมาแล้วสองสมัยในปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบแปด โดยดิสเมอร์เทนนั้นลงสนามรับใช้ทีมชาติเบลเยียมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นัด ยิงไปได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู ซึ่งผลงานในฤดูกาลปัจจุบันกับกาลาตาซาราย ดิสเมอร์เทนนั้นลงสนามไปแล้ว หก นัด แต่ยังยิงประตูไม่ได้ แนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียมคนที่สองได้แก่ มิชชี่ บาชัวยี่ กองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีจากสโมสรเฟเนบาเช่ โดยสำหรับบาชัวยี่เขานั้นก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งในขณะนั้นเขามีอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น และแม้ว่าในนามสโมสรเขาจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แต่ทว่าในยามที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียม มิชชี่ บาชัวยี่นั้นคือกองหน้าตัวทีเด็ดที่มักจะยิงประตูได้เสมอ ซึ่งจากการลงสนามรับใช้ทีมชาติเบลเยียม สี่สิบห้า นัด บาชัวยี่นั้นยิงไปได้ถึง ยี่สิบห้า ประตู ซึ่งมันถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โดยผลงานในฤดูกาลปัจจุบันกับเฟเนบาเช่ มิชชี่ บาชัวยี่นั้นลงสนามไปแล้ว สาม นัด ยิงไปได้ หนึ่ง ประตู แนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียมคนที่สามได้แก่ เอเดน อาซา แนวรุกวัย สามสิบเอ็ด ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด โดยเอเดน อาซาเขาก้าวขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งอาซานั้นมีช่วงพีคที่สุดตอนค้าแข้งอยู่กับเชลซี และในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด เขาพาทีมชาติเบลเยียมทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ และคว้าอันดับที่สามในศึกฟุตบอลโลกในปีนั้นไปครอง โดยอาซานั้นเป็นนักเตะเบลเยียมที่มีค่าตัวในการย้ายทีมสูงที่สุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านยูโรซึ่งเอเดน อาซานั้นลงสนามรับใช้ทีมชาติเบลเยียมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด ยิงไปได้ สามสิบสาม ประตู และสวมปลอกแขนกัปตันทีมอยู่ในขณะนี้ โดยผลงานในฤดูกาลปัจจุบันกับเรอัลมาดริด เอเดน อาซานั้นลงสนามไปแล้ว สี่ นัด ยิงไปได้ หนึ่ง ประตู แนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียมคนที่สี่ได้แก่ โรเมลู ลูกากู กองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีจากสโมสรอินเตอร์มิลาน โดยสำหรับลูกากูเขาคือดาวยิงที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติเบลเยียมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในปัจจุบันเขาคือเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเบลเยียม หลังจากที่เขายิงไปแล้วถึง หกสิบแปด ประตู ทิ้งห่างดาวซัลโวอันดับที่สองอย่างเอเดน อาซาถึง สามสิบห้า ประตู โดยลูกากูนั้นผ่านศึกฟุตบอลโลกกับเบลเยียมมาแล้วสองสมัยในปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบแปด ซึ่งโรเมลู ลูกากูนั้นลงสนามรับใช้ทีมชาติเบลเยียมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง นัด ยิงไปได้ หกสิบแปด ประตู โดยผลงานในฤดูกาลปัจจุบันกับอินเตอร์มิลาน โรเมลู ลูกากูนั้นลงสนามไปแล้ว สาม นัด ยิงไปได้ หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และแล้วก็มาถึงแนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียมคนที่ ห้า ได้แก่ เควิน เดอบรอยน์ มิดฟิลด์จอมทัพวัย สามสิบเอ็ด ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยสำหรับเควิน เดอบรอยน์ นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกณช่วงเวลานี้ โดยเขาคือจอมทัพที่พาแมนซิตี้ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย โดยในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ทีมชาติเบลเยียมคว้าอันดับที่ สาม ได้ เควิน เดอบรอยน์นั้นคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้เบลเยียมก้าวขึ้นไปยืนบนจุดนั้นได้ ซึ่งเควิน เดอบรอยน์นั้นผ่านศึกฟุตบอลโลกกับเบลเยียมมาแล้ว สอง สมัยในปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบแปด และยังผ่านศึกฟุตบอลยูโรมาอีก สอง สมัยในปี สองพันสิบหก และปี สองพันยี่สิบ โดยเควิน เดอบรอยน์นั้นลงสนามรับใช้ทีมชาติเบลเยียมไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด นัด ยิงไปได้ ยี่สิบสี่ ประตู โดยผลงานในฤดูกาลปัจจุบันกับแมนซิตี้ เควิน เดอบรอยน์นั้นลงสนามไปแล้ว สิบ นัด ยิงไปได้ หนึ่ง ประตูกับอีกถึง แปด แอสซิสต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ ห้า แนวรุกสุดโหดของทีมชาติเบลเยียม และคิดว่าพวกเขาจะดีพอคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ได้หรือไม่ ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ